อยากให้ทางการทำอะไรให้ครับ
ก็คือครูลาก็ให้โจทย์มาว่าเอาต้องเป็นโจรแต่ว่าต้องเป็นโจรที่เอ่ออยากจะเรียกร้องทางประเทศว่า ให้มีการแปลงเพศเอื้ออาทร <laughs> เอาก็พอตอนได้โจทย์โอ้ยงงมึนตึ๊บเลยว่าจะทำไงดีเนี่ย
แต่ว่าจริงๆอยากให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่ฮะไม่ไม่ไม่อยากครับ
เห็นครูรับบอกโออินเหลือเกินเล่นเป็นธรรมชาติจริงๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พอแก้ข่าวนะ ไม่ใช่ครับก็คือว่า คือเวลาเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับก็คิดว่าเราเป็นนักแสดงแล้วก็เราต้องสวมวิญญาณตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงท้ายเลยครับ
ครับแต่ก็ฝากทางการไว้แล้วกันนะ ว่า ลองรับความคิดนี้ไปลองคิดดูแล้วกันนะถ้าเผื่อทำได้ก็ดีเนาะ
ครับ ไม่รู้คงจะดีกับอีกหลายๆคน
อ๋อครับครับ ครูชอบใจตอบได้ดีมากครับ